ตำนานเขาสีเลือด ป่าลึกบนภูเขาสีเลือดเป็นที่เล่าขานของชาวบ้านมาช้านานว่าเป็นดินแดนต้องห้าม ผู้คนที่กล้าเข้าไปมักไม่กลับมา หรือกลับมาก็เปลี่ยนไปในทางน่ากลัว เรื่องเล่าบอกว่าบนยอดเขามีสมบัติโบราณซ่อนอยู่แต่ผู้ใดที่คิดเอาไปโดยไม่เคารพตำนาน จะถูกคำสาปนักรบโบราณผู้ยืนยงมานานหลายศตวรรษคอยสังเกต ฉันเดินเข้าป่าโดยมีแผนที่เก่าแก่ในมือ แสงอาทิตย์ลอดผ่านหมอกบางๆทำให้เส้นทางที่เต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหินมองไม่ชัด แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ป่าที่นี่เงียบเกินไป เกือบทุกอย่างยกเว้นเสียงใบไม้สั่นไหวและเสียงลมพัดกระทบกิ่งไม้ ฉันต้องการหาคำตอบเกี่ยวกับตำนานเขาสีเลือด มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของชาวบ้านอีกต่อไป แต่เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ฉันต้องไปถึงยอดเขา เรื่องบรรยายโดยรสุรชัยรัตนนนท์ พรานมรณะช่วงเรื่องเล่าสั้น บทที่หนึ่ง เส้นทางสู่เขาสีเลือด เส้นทางขึ้นภูเขาเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆหลังจากผ่านทุ่งหญ้าล้มลุกเราพบกับป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ โคนต้นมอดเกาะเต็มเปลือกไม้ทำให้พื้นป่าเปียกชื้นและลื่นชันต้องก้าวระวังทุกฝีก้าวปลายเท้าสัมผัสกับใบไม้ที่เน่าเปื่อยและกิ่งไม้แห้งที่ขวางทาง ลมหายใจเริ่มสั้นขึ้นเมื่อความชันสูงขึ้น ดวงตาพยายามจับจ้องทุกซอกมุมของป่า ร่องรอยสัตว์เล็กๆปรากฏเป็นระยะแต่ไม่มีร่องรอยมนุษย์ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง เหมือนมีสายตา invisible มองมาจากความมืด เราพบแม่น้ำเล็กที่ไหลจากยอดเขา น้ำเย็นและใสแต่แผ่นหินบนฝั่งลื่นมากฉันหยุดมองไหล่เขาเบื้องบนเห็นหมอกบางๆปกคลุมยอดไม้คล้ายภาพฝันร้ายเสียงน้ำไหลกลายเป็นเพื่อนร่วมทางเพียงหนึ่งเดียว ระหว่างทางข้างหน้ามันเริ่มลึกและแคบแล้ว เสียงคนที่ร่วมทางพูดเบาๆ เราก้าวผ่านซอกหินและรากไม้ใหญ่ พื้นดินเริ่มท่วมด้วยโคลนน้ำหยดจากกิ่งไม้ทำให้เสื้อผ้าเปียกชื้น เราเจอกับซากค่ายเก่าที่ชาวบ้านเคยสร้างไว้เป็นที่พักชั่วคราว แต่ถูกทิ้งร้าง ปูนซีเมนต์เก่าผุกร่อนจนแทบมองไม่เห็นโครงสร้าง ฉันนั่งลงสักครู่เพื่อหยุดหายใจ สายลมพัดมาพร้อมกลิ่นแปลกๆของดินและใบไม้มาเก่าทำให้ขนลุกสู้ความเงียบเริ่มกดดันทุกเสียงเล็กน้อยดังชัดเจนขึ้น เสียงลมเสียงน้ำไหลเสียงแมลงหรือแม้กระทั่งเสียงกิ่งไม้หักจากน้ำหนักของสัตว์ที่เรามองไม่เห็น หลังจากพักเราตัดสินใจก้าวต่อไป การปีนขึ้นเนินชันทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ในความเหนื่อยล้ากลับมีความรู้สึกตื่นเต้นปนหวาดกลัว ฉันมองไปเบื้องบนเห็นก้อนหินแดงคล้ายเลือดเกาะอยู่ตามซอกหิน เรื่องเล่าที่ชาวบ้านเล่ามันค่อยๆชัดเจนขึ้นในสมอง นี่ มันเลือดใช่ไหม เพื่อนร่วมทางถามเสียงเบา ฉันส่ายหน้าเบาๆรู้ว่ามันคงเป็นเพียงตะกอนดินแดง แต่รอยนั้นคล้ายสัญลักษณ์โบราณบางอย่าง เรายังคงเดินต่อไปเส้นทางขึ้นสูงยิ่งขึ้นทำให้เราต้องใช้มือปีนก้อนหินและรากไม้ การเดินทางทำให้เราเหนื่อยล้าแต่ความรู้สึกเหมือนมีใครหรือบางสิ่งคอยสังเกตเราทำให้ฉันไม่อาจผ่อนคลาย ช่วงค่ำเราตัดสินใจตั้งแคมป์ในซอกหินที่พอปลอดภัย แสงไฟจากกองไฟส่องไปไกลแต่ไม่สามารถทะลุความมืดของป่าได้ เสียงสัตว์กลางคืนดังเป็นจังหวะ ไม่เป็นระเบียบแต่กลับมีลักษณะเรียงร้อยเหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง ฉันนั่งเงียบมองเพื่อนร่วมทางรอบกองไฟทุกคนต่างตึงเครียดไม่มีใครพูดมากการเดินทางนี้ไม่เหมือนผจญภัยทั่วไป มันเหมือนเข้าสู่โลกที่ชาวบ้านเล่าขาน ซึ่งปกติไม่เคยมีคนสังเกต ดวงดาวเริ่มพรางตัวหลังหมอกเราได้ยินเสียงหึ่งหึ่งคล้ายคนเดินแต่เมื่อหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ เราพยายามไม่ให้ความกลัวครอบงำ แต่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เสียงนั้นปรากฏ ฉันจดจำสิ่งหนึ่งไว้แน่นอน บนยอดเขาสีเลือดมีบางสิ่งที่รอคอยเราอยู่แอละมันไม่ใช่สมบัติที่เราคาดคิด บทที่สองปริศนาและกับดักบนเขาสีเลือด รุ่งเช้ามาถึงเราลงมือเก็บสัมภาระและจัดเตรียมอุปกรณ์ปีนเขา แสงอาทิตย์ลอดผ่านหมอกบางๆทำให้ยอดไม้เป็นสีทองคล้ายภาพฝันร้าย ป่าที่เงียบสงัดเมื่อวานกลับคึกคักขึ้นด้วยเสียงนกบางชนิดและเสียงแมลงเฉาวัดเฉวียน เราเริ่มเดินต่ออย่างระมัดระวัง ทางเริ่มชันและเต็มไปด้วยโขดหินแดงปกคลุมด้วยมอดและตะไคร่น้ำ ฉันสังเกตร่องรอยที่เห็นเมื่อคืนอีกครั้ง เหมือนรอยเลือดเก่าผสมกับดินแดงตามซอกหิน บางครั้งก็ปรากฏเป็นสัญลักษณ์แปลกๆคล้ายรอยจารึกโบราณที่ชาวบ้านบอกเล่ากันว่าเป็นสัญลักษณ์นักรบ ระวังตรงนี้น่าเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ก้อนหิน เพื่อนร่วมทางเอ่ยเสียงเบา เราเริ่มพบกับกับดักตามตำนาน กิ่งไม้แหลมเรียงตัวเป็นกับดักดินลึก ใบไม้และเศษดินปกปิดอย่างแนบเนียน การก้าวพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ตกลงไป มันเหมือนถูกตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าถึงยอดเขา ฉันเดินตามรอยเท้าสัตว์ป่าที่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง แต่ทุกย่างก้าวกลับสร้างความตึงเครียดในหัวใจ ความสงสัยเริ่มก่อตัว บางสิ่งกำลังเฝ้ามองเราอยู่และเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ระหว่างทางเราพบซากโครงกระดูกมนุษย์เก่าแขนขาแห้งกรังถูกหินทับบางส่วนดูเหมือนเป็นนักสำรวจที่ล้มตายไปก่อนหน้านาน รอยสลักบนหินใกล้กันเป็นตัวอักษรเก่าแก่บางส่วน ซึ่งแม้จะอ่านไม่ออกทั้งหมดแต่บางคำทำให้เราสัมผัสถึงคำเตือนที่ชัดเจน อย่าโลภสมบัติ หรือจงชดใช้ด้วยชีวิต ลมพัดแรงขึ้นหมอกเริ่มหนาเราแทบมองไม่เห็นซอกหินไกลใกล้การปีนต่อไปต้องใช้แรงมากขึ้นมือและเท้าสัมผัสกับหินแดงเปียก ปลายนิ้วชื้นเย็นจนชาแต่สายตาไม่สามารถหลุดจากสัญลักษณ์โบราณที่ปรากฏบนโขดหินได้ นี่มันเหมือน เป็นปริศนา ฉันพูดกับตัวเอง ใช่ แต่เราต้องแก้มันถ้าอยากไปถึงยอดเขา เพื่อนร่วมทางตอบ เราตัดสินใจแยกทีมเป็นสองฝั่งเพื่อค้นหาเส้นทางปลอดภัย แต่ยังคงสื่อสารกันด้วยสัญญาณมือและเสียงกระซิบ เนื่องจากป่าเริ่มมีความเงียบผิดปกติ คล้ายกับว่ามีใครคอยฟังทุกคำพูดของเรา ทันใดนั้นเสียงดังแหลมดังมาจากโขดหินด้านบน คล้ายหินล้มลงแต่ก็ไม่ใช่เสียงธรรมชาติใจของเราหวาดหวั่นแต่ก็ไม่มีทางหันหลังกลับการปีนต่อไปเป็นเรื่องจำเป็น เราพบประตูหินธรรมชาติแคบแคบแอบซ่อนอยู่หลังรากไม้ใหญ่ข้างในมีช่องเล็กๆที่ต้องคลานเข้าไปเท่านั้นแสงไฟจากไฟฉายส่องเข้าไปเพียงเล็กน้อย แต่พอมองดีๆเห็นร่องรอยเท้าเก่าและร่องรอยการขุดดินแดง บนฝาผนังหินปรากฏสัญลักษณ์นักรบสีแดงสด เส้นสีแดงนั้นคล้ายเลือดที่ยังไม่แห้ง ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแสงไฟหรือจินตนาการ แต่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่สายตาสัมผัสรอยนั้น นี่ เหมือนถูกเฝ้ามอง เพื่อนร่วมทางเอ่ยเบาๆแต่ทุกคนรู้สึกตรงกัน เราต้องคลานผ่านช่องนั้นใต้โขดหินบางส่วนมีเศษกระดูกและสิ่งของเก่าแก่ที่ดูเหมือนของใช้ส่วนตัวของนักรบโบราณ เสียงน้ำหยดจากเพดานทำให้บรรยากาศหนาวเย็นขึ้นอีก หลังจากผ่านช่องแคบเราเข้าสู่ห้องโถงธรรมชาติขนาดเล็ก มีเพดานต่ำและโขดหินเรียงตัวเป็นแนวคล้ายกับกรง เราเห็นเครื่องมือโบราณบางชิ้นและอักษรจารึกสีแดงบนหิน เหมือนนักรบใช้สัญลักษณ์นี้เตือนผู้ที่จะมาบนเขา ฉันเริ่มอ่านสัญลักษณ์เหล่านั้น พยายามตีความบางตัวหมายถึง ความโลภ บางตัวหมายถึง ความตาย แต่บางตัวทำให้ขนลุกซู่เหมือนบอกว่า จงจดจำคำสาปนี้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางมืดคล้ายมีใครเดินอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อหันไปมอง ไม่มีใครปรากฏ นอกจากความมืดและรอยเลือดแดงบนพื้น เราต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อไปทางไหน ระหว่างร่องหินแดงที่ลึกลงไปหรือปีนขึ้นสู่ยอดหินด้านบน แต่ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยกับดักและความไม่แน่นอน เราต้องเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด แม้จะช้า ฉันพูด เราค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆ ระหว่างโถงหินเสียงน้ำหยดและเสียงลมแผ่วๆสร้างบรรยากาศหนาวสั่นและเราเริ่มรู้ว่า ยอดเขาสีเลือดไม่ได้รอใครง่ายๆทุกก้าวต้องระวังทุกฝีก้าว กลางห้องโถงมีร่องรอยบรรยายถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว รอยเลือดเก่าๆและเศษกระดูกบ่งบอกว่าผู้ที่ละเมิดคำสาปมักจบชีวิตอย่างโหดร้าย การอ่านร่องรอยเหล่านี้ทำให้หัวใจเต้นแรงและสมองเต็มไปด้วยคำถาม เราพบกับดักสุดท้ายเป็นแนวหินเรียงตัวเป็นลวดลายซับซ้อนที่ถ้าก้าวผิด จะล้มลงไปยังเบื้องล่างทันที การค่อยๆคำนวณทุกย่างก้าวทำให้เราต้องใช้สมาธิสูงสุด แต่ทุกความระมัดระวังยังไม่เพียงพอ เสียงหึ่งหึ่งคล้ายคำสาปดังขึ้นรอบตัวและหมอกแดงบางๆเริ่มปรากฏเหนือพื้นหินมันเหมือนกับเลือดค่อยๆซึมขึ้นมาจากพื้นดินเรายืนตะลึงมองไปรอบๆเหมือนมีบางสิ่งเตือนเราให้หยุด ฉันรู้ว่าถ้าอยากไปถึงยอดเขา เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตำนานนักรบบนเขาสีเลือด และเตรียมพร้อมรับผลลัพธ์จากความโลภหรือความกล้าหาญของตัวเราเอง บทที่ สาม ยอดเขาสีเลือดและคำสาปนักรบ เราก้าวออกจากโถงหินด้วยความระมัดระวังที่สุด หมอกแดงยังคงลอยเหนือพื้นทำให้ทุกอย่างรอบตัวคล้ายภาพฝันร้าย เสียงฝีเท้าและเสียงหึ่งหึ่งยังคงปรากฏเป็นระยะคล้ายมีใครคอยตรวจสอบทุกย่างก้าวของเรา ทางขึ้นยอดเขายิ่งชันมากขึ้นกล้ามเนื้อเจ็บปวดทุกครั้งที่ปีน แต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกลัวผสมกัน เราสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ดึงเราไปข้างหน้า เหมือนยอดเขาเรียกร้องให้เรามาถึง ระหว่างทางเราพบกับโขดหินแดงที่มีร่องรอยเลือดและสัญลักษณ์โบราณเต็มไปหมด บางรอยคล้ายมือผู้คนพยายามคว้าสมบัติ แต่จบชีวิตอย่างโหดร้ายความคิดเหล่านั้นทำให้เราต้องหยุดและทบทวนตัวเอง เรามาที่นี่เพราะความโลภหรือเพราะความอยากรู้จริงๆ ทันใดนั้นหมอกแดงหนาขึ้นจนมองไม่เห็นรอบตัว เพื่อนร่วมทางหยุดและชี้ไปด้านบน เสียงแผ่วๆเหมือนคำกระซิบดังขึ้นทุกทิศทาง อย่าก้าวผิด จงชดใช้คำสาป เราก้าวต่อไปช้าๆมือและเท้าเปียกชื้นจากน้ำค้างและโคลน เสียงหึ่งหึ่งกลายเป็นเงาร่างบางๆที่เคลื่อนไหวรอบๆเราร่างนั้นสูงใหญ่และเป็นสีแดงคล้ายเลือด เราไม่กล้ากระพริบตาเพราะเพียงเสี้ยววินาทีร่างนั้นก็หายไปเหมือนลมพัด เมื่อผ่านช่องแคบสุดท้ายเราเห็นยอดเขาอยู่ตรงหน้าหินแดงส่องประกายแสงอาทิตย์ระยิบระยับคล้ายเลือดไหลจากก้อนหิน บนยอดมีซากวิหารเก่าที่ถูกทิ้งและโครงสร้างไม้ผุกร่อน เราเดินเข้าไปด้วยความระมัดระวัง ทุกฝีเท้าดังก้องในความเงียบ ทันใดนั้นเราพบแท่นหินใหญ่ตรงกลางมีจารึกโบราณและเครื่องมือโบราณวางเรียงไว้ บนแท่นนั้น สมบัติที่ชาวบ้านเล่าขานอยู่ตรงหน้าเรา แต่ไม่ใช่ทองหรือเงินมันคืออาวุธเก่าแก่และเครื่องประดับนักรบโบราณที่เต็มไปด้วยร่องรอยและเลือดแห้ง เสียงหึ่งหึ่งกลายเป็นเสียงร้องแห่งความเจ็บปวด คล้ายวิญญาณนักรบโบราณปรากฏรอบๆแท่นหินร่างเหล่านั้นเป็นสีแดงคล้ายเลือดและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เราไม่กล้าเคลื่อนไหวเพราะรู้สึกได้ถึงพลังคำสาป ฉันค่อยๆก้าวไปใกล้แท่นและสังเกตสัญลักษณ์ จู่ๆร่างนักรบแดงหนึ่งปรากฏตรงหน้า มันยืนตรงมองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า จงชดใช้คำสาปหรือกลับไป เสียงเหมือนสะท้อนในหัว ฉันเข้าใจทันที สมบัติไม่ได้เป็นของฟรีทุกผู้ที่ละเมิดคำสาปจะต้องจ่ายราคา นักรบเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นผู้เฝ้าปกป้องความยุติธรรมบนยอดเขา เราต้องตัดสินใจถ้าอยากเอาชีวิตรอด ต้องวางอาวุธและยกมือขึ้น แทนที่จะเอาสมบัติไปเราแสดงความเคารพและคำขอโทษต่อวิญญาณนักรบ เสียงหึ่งหึ่งค่อยๆเงียบลงหมอกแดงบางๆลอยไปเหลือเพียงแสงอาทิตย์สะท้อนบนหินแดง เรารู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจับตามอง แต่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป ฉันค่อยๆก้าวถอยหลังพร้อมเพื่อนร่วมทาง เราไม่เอาสมบัติกลับมาแต่เอาความรู้และประสบการณ์ครั้งนี้กลับไป แสงแดดยามเช้าทำให้ยอดเขาสีเลือดดูสวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ขณะลงจากยอดเขาเส้นทางกลับเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ใจของเราเต็มไปด้วยความอิ่มเอม เราเรียนรู้ว่าความโลภสามารถพาไปสู่ความตาย แต่ความเคารพและความเข้าใจในตำนานสามารถนำชีวิตกลับมาได้ เมื่อออกจากป่าและมองกลับไปยังยอดเขาอีกครั้ง หมอกแดงและรอยเลือดบนหินยังคงอยู่ แต่เราเข้าใจแล้วว่าตำนานเขาสีเลือดไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นบทเรียนของนักรบและผู้กล้าที่เคารพตำนาน ความเงียบสงัดของป่าค่อยๆ กลับสู่ความสงบเสียงน้ำไหลและนกร้องเป็นสัญญาณของชีวิตใหม่ เราก้าวออกจากป่าภารกิจเสร็จสิ้น แต่ความทรงจำและความรู้สึกจากยอดเขาสีเลือดยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจตลอดไป